เหตุการณ์ในพื้นที่ชายแดนใต้ก็ต้องมีการคุมเข้มอย่างต่อเนื่องนะครับโดยทางแม่ทัพภาค 4 เผยความรุนแรงที่เกิดขึ้น ฝ่ายตรงข้ามต้องการแสดงความมีตัวตนกำชับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดย้ำผู้กระทำความผิดต้องได้รับโทษตามกฎหมายครับ พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เปิดเผยถึงสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น ในห้วงเดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นมา มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ คาดว่าเป็นความพยายามเพิ่มบทบาทของกระบวนการ BRN แสดงความมีตัวตน โดยก่อเหตุต่อเจ้าหน้าที่รัฐมากขึ้นครับ
ในส่วนของแผนการดูแลความปลอดภัยของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ก็มีแผนเสริมสร้างสันติสุขในการรักษาความปลอดภัย ทั้งสาธารณูปโภค พี่น้องประชาชนและกลุ่มเปราะบาง พร้อมทั้งมีแผนพิทักษ์กำลังพล เนื่องจากที่ผ่านมาเป้าหมายของฝ่ายตรงข้าม คือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทั้งฝ่ายปกครองตำรวจทหาร โดยแผนพิทักษ์กำลังพลแบ่งเป็น2ห่วง ก็คือห่วงของการปฏิบัติหน้าที่และห่วงของการลาพักในห่วงของการปฏิบัติหน้าที่ก็จะดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ ส่วนการลาพักก็จะแบ่งเป็น3มาตรการ คือมาตรการรักษาความปลอดภัยด้วยตนเอง มาตรการรักษาความปลอดภัยด้วยชุมชน โดยมีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น คอยช่วยเหลือแจ้งข่าวสารแก่บุคคลเหล่านี้ และมาตรการรักษาความปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่ในแต่ละฐาน ซึ่งก็จะมีตำรวจฝ่ายปกครอง และก็ทหาร คอยประสานกับหน่วยที่ดูแลพื้นที่ ทั้งการแจ้งข่าวสาร การแจ้งเตือน รวมไปถึงการพิจารณาสถานที่ล่อแหลม เพื่อหาวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่
นอกจากนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าให้ความสำคัญกับการควบคุมพื้นที่ และการบังคับใช้กฎหมายเพื่อไม่ให้เกิดเหตุ การติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุรวมถึงผู้ก่อเหตุรุนแรงที่อยู่ในหมายจับควบคู่กับการสร้างการรับรู้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ